ผมว่าคนอย่างลิซ่า BLACKPINK เนี่ยไม่สมควรที่จะดังเลยนะครับผมคุณดูสิครับคือเป็นคนที่หยิ่งมากอ่ะจะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่ผ้าปิดปากเดินหลบคนคือแบบเฮ้ยคุณดังแล้วคุณจะไม่อยากให้เจอใครเลยเหรอแบบแฟนคลับอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนก็มารอคุณไหมแต่นี่คุณเล่นปิดปากปิดหน้าปิดอย่างงู้นอย่างงี้เดินหนีแฟนคลับคือแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องนะผมว่าอย่าไปดังอยู่เลยที่เกาหลีอ่ะผมว่ากลับมาอยู่ที่ไทยดีกว่าแต่ผมมันไม่ใช่เรื่องอ่ะผมรับไม่ได้ ถ้าดังแล้วเป็นอย่างนี้นะถ้าหยิ่งขนาดนี้นะอย่าเป็นเถอะครับ KPOP อ่ะกลับมาอยู่ไทยเถอะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเวลาเขาตั้งคำถามว่าเอ้ยไอคนเนี้ยสมควรเป็นไอดอลหรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความสามารถนะผมเรื่องของการ entertain แต่ของลิซ่าเนี่ยต่างออกไปครับผมหลายๆคนที่ตั้งคำถามว่าลิซ่าเนี่ยสมควรเป็นไอดอลหรือเปล่าเขาไม่ได้ตั้งคำถามที่ความสามารถนะ แต่เขาตั้งคำถามกันที่อะไรรู้ไหมครับ เชื้อชาติใช่แล้วครับลิซ่า BLACKPINK เนี่ยโดนคนเกาหลีเหยียดหนักมากนะครับผมและก็ด่าหนักด้วยอย่าว่าแต่คนเกาหลีเลยนะครับผมตามที่ไปหาข้อมูลมาแต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้รายละเอียดมาเยอะมากนะครับก็คือคนจีนเองก็ไม่ค่อยชอบลิซ่าเหมือนกันนะผมเพราะอะไรเพราะทำไมนะผมทำไมคนเกาหลีถึงได้เหยียดทำไมคนเกาหลีถึงมองว่าตัวลิซ่า BLACKPINK เนี่ย เขาไม่เหมาะจะเป็นไอดอลครับ โดยคนเกาหลีเขามองว่าลิซ่า BLACKPINK เนี่ยเขาเป็นพวกผีน้อยครับผมแอบลักลอบมาทำงานอยู่ที่เกาหลี ซึ่งไอ้คำว่าผีน้อยเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจจะอธิบายให้ฟังนะผมผีน้อยมันเป็นความหมายที่เอาไว้ใช้เรียกพวกที่แอบมาทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับผมแบบผิดกฎหมายนั่นแหละครับผมซึ่งคนเกาหลีเนี่ยเขามองว่าลิซ่าเนี่ยแอบมาทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับผมไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้นู่นนี่อย่างถูกต้องนะครับทางที่ลิซ่าเนี่ยทำงานอยู่ที่ YG นะครับผม YG ก็เป็นเขาเรียกว่าบริษัทของ BLACKPINK นั่นแหละครับผม และทีเนี้ยคนเกาหลีเองเนี่ยเขาก็เหยียดหนักนะครับผมถึงขั้นที่ว่าถ้าลิซ่า BLACKPINK เนี่ยล้างหน้าออกนะครับผมล้างหน้าออกก็เป็นแค่คนไทยคนหนึ่งไม่ได้สวยไม่ได้เด่นไปกว่าใครคือธรรมดาบ้านๆถามว่ามันเหยียดไหมเหยียดนะครับผมถึงขั้นที่ว่าคนเกาหลีบางคนเนี่ยเขาด่าลิซ่าว่าเป็นเหมือน กูจะพูดคำนี้ พวกผู้หญิงที่อยู่ตามกลางคืนน่ะนะผมพวกผู้หญิงกลางคืนนั่นแหละของประเทศไทยก็เข้าใจแหละนะครับผมว่าประเทศไทยเนี่ยเรื่องของการค้าประเวณีเนี่ยมันสูงเป็นอันดับต้นๆของหลายๆประเทศเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลิซ่าเนี่ยเขาจะไปทำอะไรแบบนั้นซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็ได้ตั้งแฮชแท็กนะผมเพื่อให้กำลังใจกับลิซ่านะผมเกี่ยวกับดราม่านี้และหลายๆคนก็มองว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับผมคุณเองก็คงจะตั้งคำถามนะครับผมว่า ทำไมคนเกาหลีเนี่ยถึงได้เหยียดและด่าลิซ่านะครับผมจากทฤษฎีตรงเนี้ยที่ผมไปหามานะครับผมทฤษฎีที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมไปหามาจากพันทิปแล้วก็ตามกระทู้ต่างๆเนี่ยเขามองว่าที่คนเกาหลีเหยียดลิซ่าบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะความเด่นของลิซ่านะครับผมเพราะคนเกาหลีเนี่ยเขามองว่าลิซ่าเนี่ยเป็นแค่คนไทยเป็นเหมือนพวกผีน้อยเป็นเหมือนพวกผู้หญิงกลางคืนที่มาได้ดีอยู่เกาหลีและทำตัวเด่นเกินไปเด่นกว่าเจนนี่ BLACKPINK เด่นกว่าคนในวงทำให้หลายๆคนในวงเนี่ยหมดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีราศีพอที่จะเด่นเท่ากับลิซ่าทั้งที่คนอื่นหรือตัวอย่างเจนนี่เนี่ยเด่นกว่าลิซ่าแท้ๆแต่มันก็ไม่เด่นเพราะว่าลิซ่าเอาไปหมดเลยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละทำให้คนเกาหลีบางส่วนเนี่ยเขามองว่าลิซ่า BLACKPINK เนี่ยไม่สมควรที่จะมาเป็นไอดอลเพราะมาเป็นแล้วทำให้คนอื่นหมองลงแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยใช่คุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมว่าลิซ่าเก่งนะครับผมแต่คนเกาหลีก็มองเหมือนกันอีกว่าลิซ่าเนี่ยเก่งเกินไปนะผมด้วยความดังของลิซ่า BLACKPINK เนี่ยมันดังมากใช่ไหมครับผมดังถึงขั้นที่ว่ามีคนขู่ฆ่ากันเลยนะครับผมมีคนเนี่ยสร้าง IG มาขู่ฆ่าลิซ่า BLACKPINK กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะบางคนอาจจะมองว่าโอ้เรื่องเล็กๆว่าโอ้แหมเขาก็อาจจะเล่นๆป้าพิมพ์เล่นๆเหมือนที่คนไทยเนี่ยเขามองกันนะผมเหมือนที่วงไอดอลแถวเนี้ยเขามองกันว่าการด่าคนนู้นหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันเป็นเรื่องเล่นๆนะครับผมแต่สำหรับต่างประเทศนะผมสำหรับแฟนคลับ BLACKPINK เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผมและสำหรับตัวผมเองผมก็ว่าการที่มีการขู่ฆ่าศิลปินไม่ว่าจะวงไหนก็ตามเนี่ยมันถือว่าไม่ใช่เรื่องปกตินะครับเพราะในอดีตเนี่ยเราเคยเสียสุดยอดศิลปินอย่างจอห์นเลนนอนไปแล้วเพราะตัวแฟนคลับนะครับผมตัวแฟนคลับที่รักจอห์นเลนนอนมากๆก็ฆ่าจอห์นเลนนอนได้เหมือนกันและเรื่องนี้ถึงจะผ่านมา2ปีแล้วของลิซ่าที่เขาเคยโดนขู่ฆ่าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวนะครับผมน่ากลัวมากน่ากลัวเหี้ยๆเลยแล้วบวกกับไอ้เรื่องที่คนเกาหลีเขาชอบเหยียดชอบขับไล่ชอบดูถูกลิซ่าเนี่ยว่าไม่สมควรจะมาเป็นเคป๊อปไม่สมควรจะมาเป็นไอดอลอยู่ประเทศกูอะไรพวกเนี้ยมันก็ยิ่งเป็นอะไรที่แบบต้องอดทนสูงจริงๆนะลิซ่าเนี่ยต้องมีความอดทนสูงจริงๆนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความอดทนสูงไม่อะไรพวกเนี้ยคุณลองคิดดูสิครับจิตใจคนเรามันจะเป็นยังไงใช่ไหมผมทวนทั้งคนในประเทศที่ตัวเองเนี่ยไปดังนะครับผมก็คือไปเกาหลีใช่ไหมไปอยู่เกาหลีไปทำงานอยู่นู่นอย่างถูกกฎหมายแต่คนในประเทศเขาดันด่าดันอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นเราเราก็คงรู้สึกเสียใจแต่ก็อย่างว่าเลยนะผมมีคนเกลียดก็ต้องมีคนรักคนเกลียดอาจจะไม่มากเท่ากับคนรักนะครับผมเพราะใช่อยู่ว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาด่าลิซ่าเยอะก็จริงนะครับผมเขาด่าลิซ่าเยอะก็จริงแต่คนรักที่อยู่ในเกาหลีเนี่ยก็เยอะกว่าเช่นกันนะครับผม นั่นแหละครับผมตามที่ผมได้พูดไปเลยนะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเวลาโดนตั้งคำถามว่าสมควรเป็นไอดอลสมควรเป็นนักร้องไหมเนี่ย เขาจะยกกันในเรื่องของดราม่าขึ้นมาใช่ไหมครับผมที่ตัวคนนั้นเนี่ยทำผิดหรือมักจะยกในเรื่องของความสามารถขึ้นมาแต่ต่างกันเพราะลิซ่าเนี่ยกลับถูกยกในเรื่องของเชื้อชาตินะผมขึ้นมาบ่อยๆว่าเนี่ยเป็นคนไทยไม่สมควรจะมาเป็น KPOP นะครับผมซึ่งก็what the fuck อะไรของพวก you อะไรพวกอย่างนี้นะครับผมหรือบางครั้งเองอย่าว่าแต่ต่างชาติเลยครับคนไทยด้วยกันเองเนี่ยยังเหยียดลิซ่าเลยนะผมอย่างโอแตดวง bnk เนี่ยก็มักจะเอาลิซ่า BLACKPINK นะครับผมไปเปรียบเทียบกับแก้ว bnk หรือเชอปางอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยู่บ่อยครั้งว่าเนี่ยดูนะแก้ว bnk เขาใช้ของปลอมก็จริงแต่เขาก็เรียนจบไม่เหมือนลิซ่านะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เข้าใจนะผมว่ามึงจะเอาไปเปรียบเทียบกันทำไมมันก็ใช่แหละนะครับผมลิซ่าเนี่ยเขาเรียนไม่จบมันก็ใช่นะครับผมแต่เชื่อเถอะนะครับว่าถ้าไปถามลิซ่านะตอนนี้ว่าเสียใจไหมที่ตัวเองไม่เรียนต่อนะครับผมเชื่อเลยว่าลิซ่าจะตอบว่าไม่เสียใจเพราะคุณดูสิ่งที่ลิซ่าเขาได้มาสิครับไม่ว่าจะเป็นความดังนะครับผมชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรก็ตามความสุขสบายที่สามารถให้พ่อแม่และตายายได้ไปทั้งชาติเนี่ยผมพูดเลยว่าลิซ่าเนี่ย เขาไม่เสียใจหรอกครับฉะนั้นเลิกเปรียบเทียบกันเถอะครับว่าใครดังกว่าใครไม่ดังกว่าของกูดีกว่าของมึงเรียนไม่จบเลิกครับเลิกนะครับผมเพราะยิ่งคุณเอาไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ยแล้วเวลามีคนเขาสวนมาเนี่ยเหมือนต่อยมวยนะครับผมเขาสวนมาแล้วหมัดแม่งหนักเนี่ยเหมือนคุณสวนไปว่าเอ้ยลิซ่าเรียนไม่จบแล้วเขาสวนมาเรียนไม่จบแล้วไงกูดังกว่าจบเห็นไหม แทนที่ตัวเองจะชนะแทนที่โอแตด bnk เนี่ยจะชนะลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นว่าฝั่ง BLACKPINK ก็สวนมาหมัดเดียวจอดมันก็เรื่องจริงก็เขาดังกว่า ถ้าเถียงเรื่องรวยลิซ่ารวยกว่านะครับผมเรื่องหน้าตาอันนี้ก็ไม่ได้อยากจะเหยียดไม่อยากจะอะไรไม่อยากจะเปรียบเทียบกันแต่พอเถอะครับหยุดเปรียบเทียบกันเพราะเวลาเขาสวนมาอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาสวนมาหนักนะแฟนคลับ BLACKPINK อ่ะเขาไม่ได้สวนโง่ๆนะคุณใช่มันก็มีบางคนที่มันโง่ๆนะที่เป็นแบบแฟนคลับ BLACKPINK อ่ะซึ่งไอ้พวกนี้ผมจะเรียกว่าติ่งแตกนะผมติ่งแตกใน BLACKPINK เนี่ยมันก็เหมือนกับพวกโอแตดมันก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่นะผมส่วนใหญ่เนี่ยแฟนคลับ BLACKPINK เนี่ยเวลาเขาปกป้องเนี่ยเขาปกป้องแบบมีข้อมูลนะผมเหมือนคุณไปบอกว่าเนี่ยนะ music เนี่ยน่ารักมากติดอันดับ2ของโลกอย่างว่าอย่างนี้ BLACKPINK แม่งไปขุดมาเลยไหนว่าอันดับ2ของโลกไม่เห็นจะมีแต่ BLACKPINK ลิซ่า BLACKPINK เห็นไหมเวลาเขาสวนมาเนี่ยเขาสวนหมัดหนักนะครับผมฉะนั้นเลิกนะครับเลิก เพราะเวลาเขาสวนมาเนี่ยมึงอย่ามาร้องว่าเนี่ยมึงดูดิไอ้เฮียพวก BLACKPINK ด่าโอแตดอีกแล้วด่า bnk แล้วเลิกครับเลิกเลิกนะครับผมเลิกนะครับ นะ เอาเป็นว่าผมจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถามว่าทำไมจบไว้เพียงเท่านี้บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเนื้อหามันน้อยไปหรือเปล่ามันดูเหมือนขาดตรงไหนไปดูเหมือนไม่พูดตรงไหนดูเหมือนยังไม่ได้พูดอะไรหลายๆอย่างใช่ครับ ผมจะเก็บไว้ทำทั้งหมด3คลิปนะครับผมเกี่ยวกับลิซ่า BLACKPINK โดยเฉพาะ3คลิปแต่จะไม่ได้ลงเร็วๆนี้กะว่าลงคลิปนี้ไปนะครับผมแล้วก็กะจะไปลงอีกทีก็คืออีก2เดือนหรือ3เดือนหรือเดือนหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมเพราะว่าผมยังมีคลิปอื่นดองอยู่อีกเยอะมากและคลิปนี้เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นการลอง test อะไรใหม่ๆของผมนะครับเพราะผมอยากจะลองทำเกี่ยวกับไอดอลเกาหลีมานานแล้วนะผมคือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาพูดกันเขาจะพูดกันในแบบเขาเรียกว่ายังไงเดีย พูดกันแต่ในด้านดีใช่ไหมแต่ผมอยากจะลองหยิบอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีคนเขาพูดกันนะครับซึ่งเป้าหมายที่ผมเล็งไว้ก็จะมี BTS GOT7 แล้วก็ Blackpink EXO อะไรพวกนี้นะผม4วงนะครับที่เล็งไว้นะครับอย่าเพิ่งด่านะขอละให้ดูคลิปให้จบแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายคิดเห็นอย่างไรเม้นไว้แล้วกันครับผมบ๊ายบายครับ